สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheera dang พาชมนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทาง เดินทางไปที่ Skövde นะคะ Skövde เป็นเมืองเมืองหนึ่งในสวีเดน <laughs> วันนี้เรามีนัดตรวจนะคะ ตรวจหน้าอกนะคะ ตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ผู้หญิงที่สวีเดน เราก็เป็นหนึ่งในจำนวนผู้หญิงนะคะในสวีเดน เรามีจดหมายนะคะ มีจดหมายจากทางโรงพยาบาลนะคะ ใครอยู่ที่ไหน เขตไหน เมืองไหน เขาก็จะส่งให้เราไปตามโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ทุกๆสองปีนะคะ เขาก็จะมีจดหมายมาเรียนเชิญ สวัสดีค่ะ กรุณาไปตรวจนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเอกสารอีกทีนึงนะคะ ที่นี่นะคะ ตรวจมะเร็งเต้านมก็คือฟรีนะคะ ฟรี ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ดีอย่างนะคะ มะเร็งเต้านมไปเช็คทุกๆสองปี เดี๋ยวเราไปเดินทางไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้และนี่คือก็คือเอกสารนะคะ เอกสารที่จดหมายนะคะ ที่เขาจะส่งมาให้เรานะคะ แล้วก็เรียนเชิญนะคะ ให้ไปตรวจนะคะ แมมโมแกรม ตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ไปไปตรวจนมนะคะ <laughs> ไปให้คุณหมอดูดูสุขภาพนะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะบอกมาว่าไปที่ไหนที่ไหนเวลาเท่านี้เท่านี้เขาจะจองให้เราเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยลางานไปเลยนะคะ นี่คือเอกสารนะคะเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาชำระที่ค่าที่จอดรถนะคะ โอ้ย คือมันยากเลยเนาะ สวีเดนนี่เนาะ ก็ต้องเข้าไปที่แอปก่อนนะคะ ถึงจะจอดรถเราได้นะคะเนี่ย <laughs> ต้องชำระก่อนนะคะ บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาถึงไวกว่ากำหนดนะคะ ดีอย่างนะคะ เราก็จะได้หาที่จอดรถนะคะ เพราะเรายังไม่เคยมาที่นี่เลย เป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามาโรงพยาบาลที่ Skövde นะคะ Skövde Skövde ต่อไปก็เป็นการเดินหานะคะ ว่าจะเข้าไปทางไหนนะคะ จากลานจอดรถนะคะ เราจะเดินไปทางไหนต่อนะคะ ใหญ่โตมโหระทึกมากเลยนะคะ เราเข้ามาแล้วนะคะ Tjena
Mm. Luktar sjukhus.
Luktar sjukhus.
Skithus.
ชึง ถึงแล้วนะ นั่งรอคิวนะคะ ตอนนี้ นั่งรอสอบถามนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปตรวจมะเร็งเต้านมมานะคะ ใช้เวลาในการตรวจก็ประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ ที่อยู่ในห้องของคุณหมอนะคะ เขาก็จะมีการซักถามว่าคุณได้กินยาอะไรไหม คุณแพ้ยาอะไรไหม แล้วก็คุณได้ผ่าตัดเต้านมไหมนะคะ แล้วก็คุณเจ็บหน้าอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาจะถามเบื้องต้นนะคะ เราก็ตอบไปตามที่เรามีเราเกิดขึ้นนะคะ เราก็ตอบไม่ไม่ไม่หมดเลยนะคะ คุณหมอขำใหญ่เลยนะคะ ว่าเราว่าเราไม่ไม่มีอะไรนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ สวัสดิการของประประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือจะมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วก็มะเร็งเต้านมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เป็นสวัสดิการที่ดีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้หญิงของเรา เพราะว่าปกติแล้วเราก็ต้องตรวจประมาณปี ปีหนึ่งต่อครั้ง สองปีต่อครั้งนะคะ แต่มะเร็งปากมดลูกก็ประมาณ ห้า ปีนะคะ จะตรวจครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือจดหมาย เราก็รอแค่จดหมายนะคะ จดหมายส่งมาที่บ้านนะคะ ว่าผลตรวจจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ช่อง Cheera dang พาชมขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ดูบ๊ายบาย